Switch Network เลือกยังไงขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ คลิปนี้มีคำตอบครับเป็นต้นเนาะก็จะมีอีกหลาย ๆ แบรนด์มีแบรนด์อื่นด้วยนะครับทีนี้คำถามเนี่ยเลือกยังไง ทีนี้ถ้าถามในกรณีว่านิยามว่าสวิตช์แบบเล็กเล็กคือยังไง ต่อมาสวิตช์ที่เป็นขนาดกลาง ผมนิยามว่าส่วนสุดท้ายคือขนาดใหญ่ก็คือ ยี่สิบสี่ พอร์ต up จนถึง สี่สิบแปด เนี่ยก็เหมาะกับการใช้งานที่ Switch Network เลือกยังไงขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ คลิปนี้มีคำตอบครับ จะบอกว่าที่อยู่ข้างหน้านะครับก็เป็นตัวโชว์นะครับจาก ที พี Link นะครับจริงๆก็มีหลายแบรนด์แหละที่ทาง BeeNAS เราจำหน่ายนะก็จะมีทั้งลุยเจีย มี ที พี Link มี Aruba นะครับเป็นต้นเนาะก็จะมีอีกหลาย ๆ แบรนด์มีแบรนด์อื่นด้วยนะครับทีนี้คำถามเนี่ยเลือกยังไงเล็กกลางใหญ่มันอยู่ที่เรื่องของจำนวนอุปกรณ์ที่เราจะมาเสียบกับสวิตช์เราก่อน ถ้าสวิตช์ของเราอ่ะมันใหญ่เกินจากที่เราจะใช้อ่ะมันก็สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ผมคงเล่าเคสนี้มันมีเคสเคสหนึ่งคือลูกค้าเขาเป็นลูกค้าที่บ้านลูกค้าบ้านเจ้าหนึ่งใหญ่ลูกค้าเจ้านี้เขาเดินสายแลนนะครับไปทุกห้องห้องนอนเลย แล้วก็ทุกห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นเลย คือทุกห้องจะมีสายแลนเหมือนคิดว่าแลนเหมือนปลั๊กหนึ่งนะครับทีนี้ลูกค้าบอกว่าผมอยากใส่สวิตช์ให้มันรองรับด้วย ดังนั้นเนี่ยในโปรเจกต์นั้นอ่ะสายแลนอ่ะร่วมเกือบร้อยเส้นนะครับประมาณ เก้าสิบ บวกนะครับเกือบร้อยเส้นเลย ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราต้องเลือกสวิตช์ให้มันเหมาะกับหน้างาน เราก็ต้องไปใส่ ยี่สิบสี่ พอร์ตใส่ สี่สิบแปด พอร์ตนั่นมันถึงจะเหมาะสมนะผมจะไปสู่เรื่องนี้สวิตช์ผมให้แบ่งเลยว่ามี สอง แบบก่อนสอง type ก่อน หนึ่ง สวิตช์ที่จ่ายไฟได้ กับสวิตช์ที่จ่ายไฟไม่ได้ เอานี้คือมันจะมีจริง ๆ แล้วมันจะมีการแบ่งอีกแบบหนึ่งนะ มันจะแบ่งแบบ แอล สอง แอล สองบวก แอล สาม อันนี้ช่างมัน ลูกค้าไม่ต้องไปเข้าใจหรอก L มันมันย่อมาจากอะไรช่างมัน เอาว่าสวิตช์มันจ่ายไฟกับไม่จ่ายไฟนะครับ ทีนี้จ่ายไฟนะครับ มันเหมาะกับอะไรก็คืองานกล้องนะครับ เช่นคุณใช้กล้องที่เป็น ซี ซี ที วี ที่เป็นแบบ ไอ พี จะต้องใช้สวิตช์แบบเป็นจ่ายไฟ กับ สอง คุณใช้ access point อ่ะมันก็ต้องใช้ไฟจากสายแลนนะครับ ก็เลยต้องเหมาะกับตัวสวิตช์ที่จ่ายไฟด้วยนะครับ ถ้าคุณคุณมี condition แบบนี้คุณจะต้องเลือกสวิตช์ที่เป็นแบบ PoE ก่อนนะครับ ทีนี้พอเราซูมลงมาเนี่ย เช่น กล้องเรามีกี่ตัว กล้องเรามี แปด เราก็ต้องซื้อสวิตช์ที่มันมากกว่า แปด พอร์ตถูกไหมก็อาจจะเป็น สิบหก พอร์ต PoE เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ากล้องเรามี แปด access point เรามีอีก สอง ใช่ไหมครับ รวมเป็น สิบ สิบหก พอร์ต มันก็ยังเพียงพอ อันนั้นก็เป็นไอเดียของของคุณนะ จริงๆ เราบวกจำนวน device ได้เลยว่าเราจะใช้เท่าไหร่ ถ้าเกิดกล้องเรามีมากกว่า สิบหก กล้องเราอาจจะมีเท่าไหร่ดี สิบแปด access point อีก สี่ นะครับ รวมเป็น ยี่สิบ กว่าแล้ว ยี่สิบสี่ พอร์ต ก็อาจจะเหมาะสมนะครับ เป็นต้นนะ ก็เลยบอกว่าเล็กกลางใหญ่นั้นน่ะเลือกจากจำนวน device ก่อน ทีนี้ถ้าถามในกรณีว่านิยามว่าสวิตช์แบบเล็กเล็กคือยังไง เล็กก็คือแบบเช่น สี่ พอร์ต ห้า พอร์ต ไม่เกิน แปด พอร์ตเนี่ยผมถือว่าเล็ก ถ้าเล็กตัวนี้ก็คืออาจจะไปใช้ลักษณะเหมือนทำแตกสายแลนลงมา เช่น ในบางจุดบางโต๊ะเนี่ยอาจจะมีสายแลนพอร์ตแลนอ่ะให้แค่เส้นเดียว คุณอาจจะหา hub เล็กๆนะครับ เช่น ห้า พอร์ต หรือว่า แปด พอร์ต คุณเอาไปขยายต่อ เพื่อจะให้มันกระจายทั่วถึงนั่นเอง ต่อมาสวิตช์ที่เป็นขนาดกลาง ผมนิยามว่าเป็น สิบหก พอร์ตนะครับ สิบหก พอร์ต คือขนาดกลางของผมแล้ว เช่น คุณอาจจะมี องค์กรที่ไม่ใหญ่มาก มีโต๊ะทำงานอยู่ สิบ โต๊ะ หรือว่ามีการใช้งานอยู่นิดๆหน่อยๆ ก็คือมันก็เหมาะสมมากกว่านะครับที่จะไปใช้งานในระบบ Network ของเรา ส่วนสุดท้ายคือขนาดใหญ่ก็คือ ยี่สิบสี่ พอร์ต up จนถึง สี่สิบแปด เนี่ยก็เหมาะกับการใช้งานที่อาจจะรวม mix หลาย ๆ อย่างเลย บางคนอาจจะซื้อสวิตช์หนึ่งตัวใช้ทั้งเสียบคอมด้วย เสียบ เอ พี ด้วย เสียบ ซี ซี ที วี ด้วยก็ ยี่สิบสี่ พอร์ตก็อาจจะตอบโจทย์นะครับ ทีนี้ส่วนสุดท้ายถ้าลูกค้ามีความต้องการอื่นเพิ่มเติม เช่น ต้องการ speed ที่มันมากขึ้น เดิมสวิตช์ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณหนึ่งกิกะบิตนะครับ ความเร็วนะโดยเฉลี่ยทั่วๆไปเนี่ยประมาณหนึ่งกิกะบิต หาซื้อตามท้องตลาด แล้วก็หาซื้อตามร้านค้าที่เป็น เอส ไอ เนี่ย อย่างผมเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิกะบิต แต่ถ้าเกิดลูกค้ามีความต้องการที่พิเศษมากขึ้นกว่านั้น คือต้องการความเร็ว ต้องการใช้งานที่มันแบบเร็วเร็วด่วนเร็วจี หรือว่าอุปกรณ์เนี่ยอย่าง เอ็น เอ เอส รุ่นรุ่นใหม่เนี่ยมันก็รองรับความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า กิกแล้วเนี่ย ก็ต้องเลือกสวิตช์ที่มันรองรับความเร็ว สองจุดห้า กิกด้วยนั่นเอง และสุดท้ายถ้าเกิดลูกค้าเป็นสายงาน production ต้องการ speed ที่มันสูงจริงๆ ก็คือ สิบ กิก อันนั้นก็ต้องมาเลือกอีกว่าสวิตช์รุ่นไหนแบบไหนที่จะรองรับ สิบ กิกได้นั่นเองนะ ก็เป็นคร่าวๆสำหรับตอบวันนี้ว่าสวิตช์เราควรเลือกยังไงดีเล็กกลางใหญ่นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ